สวัสดีค่ะพี่น้องมาต่อกันจากคลิปตะกี้พี่น้องคะที่ว่าอีนางพามาถึงในตัวเมืองแล้วแม่นบ่อีนางจะพาย่างวนขวาขึ้นไปบ่ได้กลับทางเก่านะคะกลับทางวนขวาขึ้นไปจะพาไปเบิ่งโบสถ์พี่น้องโบสถ์ในตัวเมืองจะพาไปเบิ่งบ้านอาฮาเกนหรือสถานรับเลี้ยงเด็กอนุบาลนะคะแล้วก็พาวนขึ้นไปหาแฟนค่ะอยู่บ้านลูกชายเรานะคะ <laughs> หลังจากที่อีนางย่างมาจากทางนั้นแม่นบ่ตรงไปพูนก็จะขึ้นไปทางเขาขึ้นไปพูนนะอันนี้อีนางย่างวนขวามาพี่น้องหมุนกล้องเร็วจักหน่อยกล้องสั่นละอย่าเพิ่งไล่ตากันเด้อพี่น้องเด้อโทรศัพท์อีนางบ่มีระบบกันสั่นเด้อพี่น้องสิพาย่างเลาะขึ้นไปเห็นบ่นั่นจะเป็นโบสถ์ในตัวเมืองของอีนางนะคะหั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นโบสถ์บ่บรรยากาศดีมากเลยค่ะธรรมชาติวันนี้นะคะธรรมชาตินอร์เวย์บรรยากาศนอร์เวย์วันนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านติดๆกันคืออพาร์ตเมนต์นั่นแหละพี่น้องคืออย่างวะคือตึกแถวนะคืออย่างวะลืมชื่อลืมหน้าลืมหลังหลงหน้าหลงหลังอยู่ทางที่อีนางย่างมาขึ้นมานะคะย่านซุมเจ้าเห็นบ่ละเอียดนะ <laughs> พืชผักที่มันเกิดขึ้นเองนี่ก็อุดมสมบูรณ์คักๆได้พี่น้องบัดเวลาผักพืชผักผลไม้ดอกไม้ที่เฮาปลูกนั่นตายแล้วตายอีกอยู่โอ้ยเหงืดข้ามฝั่งจักหน่อยก่อนคนอยู่นี่เขาก็อยู่กันแบบเงียบสงบเด้อพี่น้องขนาดย่างมายังบ่เห็นมีไผจักคน <laughs> เงียบสงบคัก <laughs> ย่างมายังบ่เห็นมีไผจักคนอยู่พี่น้องได้ยินแต่เสียงน้ำจากกระทั่งน้ำไหลอยู่ทางใดน่าจะเป็นปั๊มน้ำมันพี่น้องปั๊มน้ำมันในเมืองใช้ได้อยู่เด้น่ะคนมาเติมน้ำมันอยู่เพื่อแบบว่าน้ำมันเบิดแล้วเขาบ่อยากขับรถออกไปข้างนอกสินะเขาก็มาเติมกันอยู่ตรงนี้พี่น้องค่ะตัวนี้ก็จะเป็นบ้านติดกันก็จะเป็นแบบว่าหลัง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 ไผหลังมันสินะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็คือเท่าเทียมกันเบิดนะคะ พี่น้องบ่มีผู้ใดจนบ่มีผู้ใดคนรวยมีอยู่ แต่ว่าบ่มีคนจนบ่มีคนจนที่ชนิดที่แบบว่าบ่มีจะกินบ่มีบ้านอยู่บ่มีหยังนะคะ คือว่าประเทศเขานี่ดูแลเบิดทุกคนเท่าเทียมกันนะคะคันว่าผู้ใดที่มีเงินมีงานเฮ็ดมีเงินเดือนเลี้ยงเจ้าของได้เยอะรัฐบาลเขาก็จะบ่ซอยนะคะคันว่าผู้ใดเงินเดือนบ่พอหรือบ่มีงานบ่มีเงินนี่รัฐบาลก็ซอย ทุกคนก็ต้องมีเงินเดือน มีเงินกินคือกันทุกคนนะคะ อันนี้ปกติอีนางย่างขึ้นมาทางนั้นแม่นบ่นางต้องย่างขึ้นไปทางพุ่นเด้ แต่ว่านี่อีนางย่างวนมาทางนี้ก่อนสิพามาเบิ่งโบสถ์ก่อนพี่น้องสิพามาเที่ยวโบสถ์ก่อนค่ะ โบสถ์อยู่ตรงนี้ก็คือโบสถ์คือกันทุกที่นะคะบ่แม่นโบสถ์กลางแจ้งที่ว่าอีนางไปอย่างละพาหลานน้อยไปเข้าโบสถ์กลางแจ้ง เมื่อคลิปก่อนนู่นบ่แม่นนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์คือโบสถ์แบบว่า โบสถ์ปิดนะคือเอิ้นโบสถ์หยังวะคือบ่แม่นโบสถ์กลางแจ้งนึกออกบ่ <laughs> นางก็บ่ฮู้ชื่อคือกันพี่น้อง อากาศดีมากเลยเดี๋ยวขึ้นไปอีกจักหน่อยตรงบ้านลูกชายแฟนนี่โคตรดีมองเห็นแบบว่าเบิดทุกหลังคาเรือนในตัวเมืองเลยพี่น้อง นั่นนั่นนั่นบ้านลูกชายแฟนเห็นบ่มีแพะนั่นแพะของเขาด้วยนะโอ้ยย่างขึ้นไปแพะสิแล่นมาตำบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเที่ยวโบสถ์ก่อน ขึ้นไปเบิ่งก่อน โบสถ์ปิดอยู่ค่ะ เขาบ่ให้เข้าไปข้างในดอกแต่ว่าก็ย่างเล่นรอบนอกเนาะพี่น้องเนาะมีคนกำลังทำความสะอาดหลุมศพอยู่ค่ะ เห็นบ่จะเข้าให้ถ่ายบ่รู้สวยค่ะ หนูบ่ได้ย่างเข้าไปดอกเด้อค่ะย่างเข้ามาได้แค่นี้บ่กล้าย่างเข้าไป <laughs> พี่น้อง ไปค่ะย่างกลับกันเถอะไปต่อกันเถอะค่ะย่างไปถือกล่องไปไล่ตาบ่พี่น้อง <laughs> หนูก็ไล่ตาอยู่เด้เพราะว่าถึงหนูจะถือกล่องไปย่างไปแต่สายตาหนูก็มองอยู่ตรงหน้าจอเด้บ่ได้มองทางดอกเด้ อากาศดีดีพี่น้อง ในเสื้อนี่ก็ ฮ้อนแล้วล่ะ <laughs> ฮ้อนแล้ว พี่น้องค่ะในยางขึ้นไป ข้างบน จะเป็น โรงเรียนอนุบาล หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก3 ขวบนะพี่น้อง แต่ว่าพ่อแม่เขาบ่ว่างไปเฮ็ดงานเขาก็จะเอาเด็กน้อยมาฝาก ย่างขึ้นเขาสักหน่อย ที่จริงมันก็อยู่ ออกมาข้างนอกแยกออกมามันก็คือ อยู่ ใกล้ป่าใกล้อย่างไรเด้แต่ที่นี่เขาบ่ย้านเพราะว่า เขาบ่มีโจรบ่มีขโมยขโจรพี่น้อง นั่นทางที่นางย่างขึ้นมาพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยกันว่าเสียงหรือว่าสีมันบ่เสมอกันเพราะว่า อีนางเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกเครื่องหนึ่งมันถ่ายไปได้แล้ว เต็ม <laughs> โทรศัพท์เต็มพี่น้องเครื่องเต็ม รูปเลิบวิดีโอถ่ายแล้วก็ลบถ่ายแล้วก็ลบเด้แต่ว่ามันว่าความจำเครื่องมันเต็มนะแม่ อันนี้ก็คือบาร์นะฮาเกนหรือ สถานรับเลี้ยงเด็กอนุบาลอ้าวยางบ่ได้ พี่น้องเขาบอกให้ยาง ปกติยางลงมาทางผีแหละ แต่ตอนนี้เขาปิด เอา ยางบ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ต้องยางกลับทางเก่า โอ้ยเนาะ สรุปแล้วเขาบ่สามารถย่างขึ้นไปได้นะคะเขาปิด ใส่ โรงเรียนอนุบาลตรงนี้เขาเลิกเรียนกันแล้ว เขาก็ปิดประตูหรือว่าจังใดบ่รู้ แต่ว่าอีนางบ่สามารถที่จะย่างขึ้นไปได้ล็อกประตูปิดเขาล็อกบ่ว่าเดี๋ยวย่าง ขึ้นไปเบิ่งก่อนเด้อ ปกติ มันจะต้องย่างทะลุออกไปตรงเนี้ยแหละพี่น้อง ย่างขึ้นไปทางบ้านลูกชายเรานะ เขาล็อกบ่ว่า หรือว่าแค่ปิดไว้ซื่อๆ โอ้เขาใส่เสือกคล้องไว้ซื่อๆย่างขึ้นไปได้อยุสัน โอ้ได้ เดี๋ยวคล้องไว้เขาคือเก่าก่อน ก็ประตูคล้องไว้ยังสิ อันนี้คือโรงเรียนอนุบาลนะคะ โรงเรียนอนุบาลในเมืองสตัมเนตค่ะ เนี่ยจะย่างเลาะตามทางนี้ขึ้นไป ตรงนั้นก็จะเป็นโบสถ์พี่น้องเห็นป่ะ ที่ว่าอีนางย่างขึ้นไปตะกี้นี่แหละ เนี่ยก็จะย่างเลาะขึ้นไป ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะปล่อยแพะปล่อยแกะออกมากินหญ้า กินยงกินหญ้านะคะมันสิแล่นมาตำข่อยบ่ฮึ <laughs> ย่านมันแล่นมาตำข่อยอยู่เด้ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอะพี่น้องคะ เนี่ยมันมีแต่เขาแบบเนี้ยค่ะ เห็นบ่ เนี่ย ย่างต่อไป ย่างขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง เริ่มห่อนเอาห่อนเอาพี่น้อง เหงื่อเต็มหลังแล้วค่ะ มันห่อนก็จะย่างขึ้นเขานี่แหละ บ่พี่น้องเห็นบ้านลูกชายแล้วบ่ เนี่ยย่างเลาะขึ้นไปใช่ค่ะ โอ้ยมีแต่ขี้แพะพี่น้อง พูนเจ้าเห็นบ่ขาวๆพุ่นน่ะแพะได้น่ะ เออเออไปทางพุ่นแหละอย่ามาทางผีเด้อ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาเที่ยว พามาย่างเล่นนานๆที่สิออกมาย่างเล่นพี่น้อง <sighs> ปาด ที่ขึ้นเขาสั้นเถอะวะ โอ้ยนี่มันขี่ม้าหรือขี่แพะวะเนี่ย ปกติขี่แพะมันจะเป็นหน่วยกลมๆแมันบ่ นี่เป็นขี่ม้าเดี๋ยวนี้มันขี่แพะ เหม็น เหม็นขี้ เหม็นขี้แพะ โอ้ย เดี๋ยวถ่ายมุมนี่เบิ่งเด้อโอ้ยเหม็นขี้แพะ ค่ะคลิปนี้ก็ จะถึงบ้าน ลูกชายแล้วล่ะค่ะก็เดี๋ยวจะขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ พอดีว่า จะบ่ได้ถ่ายบ้านลูกชายให้เราไปเบิ่งนะคะเพราะว่ามันเป็น ส่วนตัวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเลิศซะแม่นแต่นเลยพี่น้องตรงนี้พี่น้องเนี่ยค่ะพี่น้อง ที่ว่าบ้านลูกชายแฟนวิวดีมาก มองลงมานี่เห็นวิวบรรยากาศเบิดเลย เห็นว่าพี่น้อง เขาอยู่แบบว่า ข้างบนขึ้นมามันก็จะมองเห็นเบิดนะ สวยพี่น้องค่ะมองเห็นวิวทะเลชอบชอบเลยค่ะ ยีนางมักบ้านแบบนี้แหละพี่น้อง มักอยู่ทั้งเขาทั้งดอยแบบนี้แหละ เงียบสงบดีไม่ต้องยุ่งยากกับไผพี่น้องค่ะ อยู่แต่เฮาพ่อเห็นบ่ คันหน้าฮ้อนนี่อากาศเย็นสบาย มองเห็นโบสถ์มองเห็นหยังพร้อมเห็นบ่ พี่น้องเลือดซะแม่นตันเลย โอ้ย ไปค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อพามาเที่ยวแค่นี้ละค่ะ บ้านลูกชายแฟนเราหม้อไทยเห็นแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มีหลังเดียวโดดๆเลยพี่น้องที่ว่าอยู่ จุดสูงสุดเนี่ย ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะกันชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องครัวไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจช่องครัวไทยนอร์เวย์เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย